เรื่อง สมดุลเคมีในสิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรม สมดุลเคมีในสิ่งมีชีวิต สิ่งแวดล้อมและอุตสาหกรรม ความรู้เกี่ยวกับสมดุลเคมีสามารถนำมาใช้ในอุตสาหกรรม เช่น การผลิตแก๊สแอมโมเนีย นอกจากนี้สามารถนำมาใช้อธิบายกระบวนการบางอย่างที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิตและปรากฏการณ์ในธรรมชาติได้อีกด้วย การผลิตแก๊สแอมโมเนียในอุตสาหกรรม แอมโมเนียใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตปุ๋ย ยา สีย้อม ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาด และสารเคมีอื่นๆในอุตสาหกรรม ซึ่งผู้ผลิตจะเลือกกรรมวิธีผลิตที่สามารถเปลี่ยนวัตถุดิบหรือสารตั้งต้นให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ได้มากที่สุด โดยเสียเวลาและค่าใช้จ่ายน้อยที่สุด จึงมีการนำความรู้เกี่ยวกับสมดุลเคมีและอัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีมาใช้ในกระบวนการดังกล่าวด้วย การผลิตแก๊สแอมโมเนียใช้สารตั้งต้นคือไนโตรเจนที่แยกได้จากอากาศและแก๊สไฮโดรเจนที่ได้จากการนำแก๊สมีเทนจากแก๊สธรรมชาติไปผ่านปฏิกิริยาเคมี ปฏิกิริยาเคมีระหว่างแก๊สไนโตรเจนกับแก๊สไฮโดรเจนเป็นปฏิกิริยาคายพลังงาน หากต้องการผลิตแอมโมเนียให้ได้ปริมาณมาก ควรทำปฏิกิริยาที่อุณหภูมิและความดันสูงหรือต่ำเพราะเหตุใด ตามหลักการของเลอชาเตลิเอ ปฏิกิริยานี้มีจำนวนโมลรวมของแก๊สที่เป็นสารตั้งต้นมากกว่าผลิตภัณฑ์ การเพิ่มความดันทำให้ระบบปรับตัว โดยการเกิดปฏิกิริยาไปด้านหน้าได้มากขึ้น และปฏิกิริยาเคมีนี้เป็นการปฏิกิริยาคายพลังงาน การลดอุณหภูมิจะทำให้ระบบปรับตัว โดยเกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าได้มากขึ้น ดังนี้การผลิตแก๊สแอมโมเนียให้ได้ปริมาณมาก จึงควรทำปฏิกิริยาที่อุณหภูมิต่ำและความดันสูง ซึ่งได้มีการศึกษาความสัมพันธ์ของร้อยละผลิตของแอมโมเนียกับอุณหภูมิและความดัน เนื่องจากปฏิกิริยาเกิดได้ช้าที่อุณหภูมิต่ำ และอุปกรณ์ที่ทนความดันสูงมีราคาแพง ดังนั้นการผลิตจริงในอุตสาหกรรมจึงจำเป็นต้องเลือกใช้อุณหภูมิและความดันที่เหมาะสม และใช้ตัวเร่งปฏิกิริยาร่วมด้วย กระบวนการผลิตแก๊สแอมโมเนียด้วยปฏิกิริยาดังกล่าวเรียกว่ากระบวนการฮาเบอร์ ซึ่งในอุตสาหกรรมนิยมใช้อุณหภูมิประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส และความดันประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย บรรยากาศ โดยมีไอออนออกไซด์เป็นตัวเร่งปฏิกิริยา นอกจากนี้ในอุตสาหกรรมจะมีกระบวนการแยกแก๊สแอมโมเนียออกจากระบบ เพื่อทำให้เกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลิตแอมโมเนียได้มากขึ้น ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน มีผลต่อ พี เอช ในเลือด ซึ่งมีความสำคัญต่อการทำงานของระบบในร่างกาย ร่างกายจึงต้องรักษาดุลยภาพกรดเบสของเลือดให้เป็นปกติ เมื่อผู้ป่วยมีอาการของโรคหายใจเกิน จะทำให้เกิดการขับคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกายมากกว่าปกติ ความเข้มข้นของคาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดจึงต่ำลงกว่าระดับปกติ ทำให้เกิดปฏิกิริยาย้อนกลับเพิ่มขึ้น ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนในเลือดลดลง ส่งผลให้เกิดอาการต่างๆ เช่น หน้ามืด เวียนศีรษะ ใจสั่น กล้ามเนื้อเกร็ง โดยปกติผู้ป่วยเมื่อเกิดอาการดังกล่าว จะยิ่งหายใจแรงและถี่ขึ้น ทำให้อาการยิ่งกำเริบ ดังนั้นการปฐมพยาบาลจึงอาจให้ผู้ป่วยหายใจในถุงที่ครอบทั้งปากและจมูก เพื่อเพิ่มปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์ ที่หายใจเข้าไปให้เกิดปฏิกิริยาไปข้างหน้าเพิ่มขึ้น และเพิ่มความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนในเลือด จนค่า พี เอช ในเลือดกลับสู่ภาวะปกติ ซึ่งสังเกตได้จากอาการดังกล่าวบรรเทาลง การเกิดหินงอกหินย้อย หินงอกหินย้อย คือปรากฏการณ์ชนิดหนึ่ง ที่เกิดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลาหลายๆพันหรือหมื่นปี ซึ่งส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นในถ้ำหินปูน เพราะมีความชื้นอันเป็นปัจจัยของการเกิดขึ้นของปรากฏการณ์ประเภทนี้ หินงอกหินย้อยนั้นมีลักษณะเป็นหินที่ยื่นออกมาหรือหยดเข้าหากัน คล้ายกับเป็นของเหลว โดยมากเราเรียกหินที่หยดลงมาจากด้านบนว่าหินย้อย และเรียกหินที่ยื่นออกไปจากด้านล่างว่าหินงอก ซึ่งกระบวนการต่างๆที่ทำให้เกิดสภาพนี้นั้นสามารถอธิบายได้ดังต่อไปนี้ หินงอกหินย้อย เกิดจากความชื้นต่างๆที่สะสมอยู่ในดิน คือเมื่อปลายยุคน้ำแข็งหิมะเริ่มละลายตัว และความชื้นต่างๆก็ไหลมาสะสมในดินหรือช่องว่างระหว่างดิน กลายเป็นธารน้ำใต้ดิน เมื่อน้ำใต้ดินนั้นรวมตัวกับคาร์บอนไดออกไซด์ ทำให้เกิดกระบวนการสึกกร่อน และเกิดเป็นกรดคาร์บอนิก ซึ่งเป็นกรดอ่อนชนิดหนึ่ง เมื่อหินปูนนั้นเจอกับกรดคาร์บอนิกที่สามารถกัดกร่อนหินปูนได้ ก็จะทำให้เกิดช่องว่างขึ้น เล็กบ้าง ใหญ่บ้าง ซึ่งเราเรียกช่องว่างที่เกิดขึ้นใหม่นี้ว่าถ้ำ หินย้อยเกิดได้จากกระบวนการเหล่านี้เอง กล่าวได้ว่าหินย้อยคือหินปูนที่ จับตัวกันเป็นแท่งหรือแผ่นย้อยลงมาจากเพดานถ้ำ เมื่อมีน้ำที่มีหินปูนสะสมอยู่ หยดลงมาตามรอยแตกหรือรอยแยก และเมื่อน้ำนั้นสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ออกไป ก็จะทำให้เกิดสารประกอบประเภทคาร์บอเนต จากนั้นเมื่อเกิดการสะสมตัวเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆ จะทำให้เกิดเป็นแท่งหินย้อยลงมาจากเพดานถ้ำ โดยมากมักมีลักษณะกลวงด้านใน หินงอกเกิดจากกระบวนการที่คล้ายกันคือ เกิดจากน้ำที่มีหินปูนสะสมอยู่ที่หยดลงมาจากเพดานถ้ำสู่ชั้นหินเบื้องล่าง ความที่น้ำนั้นมีตะกอนหินปูนอยู่มาก เมื่อเกิดการสูญเสียคาร์บอนไดออกไซด์ไป จึงทำให้เกิดสะสมเป็นแท่งยื่นไปในอากาศสูงจากพื้นถ้ำ กระบวนการเกิดหินย้อยนี้มีความสัมพันธ์กันดังนี้ เมื่อเกิดหินย้อยแล้ว จึงต้องมีหินงอกด้วย ยกเว้นถ้ำที่ไม่มีพื้น และเมื่อมีหินงอกต้องมีหินย้อยด้วยเช่นกัน
คำถามข้อที่หนึ่ง โรคหายใจเกินเกิดจากอะไร กอไก่ การขับคาร์บอนไดออกไซด์มามากกว่าปกติ ขอไข่ ร่างกายมีคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าปกติ
ข้อ สอง ปฏิกิริยาต่างๆภายในร่างกายมนุษย์เกิดขึ้นในลักษณะของสมดุลใด กอไก่ สมดุลความร้อน ขอไข่ สมดุลไดนามิก
ข้อสาม การเกิดหินงอกหินย้อยคืออะไร กอไก่ ปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเป็นเวลาหลายพันปีและมักจะเกิดขึ้นในถ้ำหินปูน ขอไข่ ปรากฏการณ์ชนิดหนึ่งที่เกิดขึ้นต่อเนื่องกันเป็นเวลาร้อยปีและมักจะเกิดขึ้นในเนินเขา
ข้อ สี่ การผลิตแก๊สแอมโมเนียใช้สารตั้งต้นอะไร กอไก่ แอมโมเนีย ขอไข่ ออกซิเจน ข้อที่ ห้า โรคหายใจเกินจะอยู่ในภาวะใด กอไก่ เป็นภาวะที่ผู้ป่วยหายใจช้ากว่าปกติ ขอไข่ เป็นภาวะที่ผู้ป่วยหายใจเร็วและมากกว่าปกติ